แต่ข้าพเจ้าเองจะเป็นที่ความคิดมันหาที่ใช่ยากหรืออย่างไรก็ไม่ทราบยังรู้สึกว่าการกระทำตามข้อเสนอทั้งสองนั้นจะได้ผลไปในทางแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลไทยเรานี่ยังไม่ลืมวัดเท่านั้นแต่อีกด้านหนึ่งการกระทำเช่นนั้นจะเป็นการเสี่ยงภัยที่น่ากลัวมากกล่าวคือวันที่ทางราชการหยุดงานแล้วโรงหนังโรงละครก็ปิดหมดนั้นจะเป็นวันที่คนว่างงานแล้วก็พากันมั่วสุมอยู่กับการยิงนกตกปลาและหลุมอบายมุขต่างๆซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นจริงก็สู้อย่างทุกวันนี้ไม่ได้คนที่นั่งทำงานอยู่ในสำนักงานนั้นถ้าทำอย่างนักธรรมะใจก็เป็นบุญอยู่ตลอดเวลาและคนที่เข้าไปอัดกันอยู่ในโรงหนังนั้น ก็ไม่ใช่คนทำบาปหยาบช้าอะไรนักหนาคิดดูตามภาษาคนขี้กลัวแล้วดูน่าจะชอบใจพวกเจ้าของโรงหนังโรงละครเสียด้วยซ้ำที่ช่วยกักคนไว้จำนวนหนึ่งหมื่นในวันนั้นนั่นโดยที่คนเรานั่นมายอมเสียเงินจ้างให้เขากักตัวเองข้าพเจ้าคิดว่าปัญหาสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าทำอย่างไรคนจึงจะเข้าวัดแต่หากอยู่ที่ว่าคนเข้าวัดแล้วจะได้อะไรต่างหากข้าพเจ้ามั่นใจว่าถ้าให้เขารู้สึกว่าเขาได้ประโยชน์แม้จะเก็บค่าผ่านประตูเขาก็ยอมเสียแต่เข้าไปแล้วไม่ได้อะไรแม้จะใช้อำนาจบังคับก็เข้ากันไปอย่างนั้นเองเข้าแต่ตัวใจไม่เข้าเหมือนเอาก้อนกรวดลงบวชชีเหนื่อยแรงเปล่าของที่วัดควรจะต้องจัดไว้สำหรับให้แก่คนเข้าวัดนั้นควรจะให้พิจารณาสิ่งเหล่านี้คือหนึ่งอาคารสถานที่ภายในวัดจัดให้สะอาดและมีระเบียบเรียบร้อยข้าพเจ้าไม่หมายความว่าวัดจะต้องมีสิ่งก่อสร้างราคาแพงๆเสมอไปแต่หมายถึงความเป็นระเบียบทางการจัดแทนที่จะปล่อยให้ลานวัดเต็มไปด้วยสิ่งปฏิกูลน่าขยะแขยงเช่นบางวัดในทุกวันนี้ก็มีกรรมกรเข้าไปพำนักและทิ้งเศษอาหารเกลื่อนปัสสาวะส่งกลิ่นเหม็นสู่แม้แต่ในกำแพงพระอุโบสถตามระเบียงโบสถ์ก็มีพวกคนผอมโซ และเป็นโรคเรื้อรังต่างๆ นอนระเกะระกะตามผนังกำแพง มีรอยขีดเขียนด้วยถ้อยคำหยาบ สิ่งเหล่านี้เป็นเหตุสำคัญทำให้คนมองวัดด้วยความไม่ภาคภูมิใจ กลายเป็นนิยมสวนสาธารณะหรืออยู่บ้าน ซึ่งมีระเบียบการจัดและการรื่นรมย์ดีกว่า สำหรับในชนบทนั่นต้องห่วง เพราะสภาพในวัดดีกว่าสภาพในละแวกบ้านอย่างเห็นได้ชัดและผู้คนก็นิยมเข้าวัดอยู่แล้ว เรื่องที่พูดกันอยู่นี้เป็นเรื่องในเมืองหลวงและในย่านชุมชนเท่านั้น การปรับปรุงสิ่งแวดล้อมภายในวัดควรอย่างยิ่งที่ทางราชการหรือเทศบาลจะได้ความร่วมมืออย่างถึงขนาดร่วมกับทางวัดเพราะทำแล้วเป็นผลดีแก่บ้านเมืองมาก แทนที่จะเปิดประตูวัดไว้มากเกินไปจนคนเห็นเป็นสาธารณสถาน เป็นการทำให้ความศักดิ์สิทธิ์ของวัดจางลง ควรเปิดเพียงหนึ่งหรือสองประตู และมีคนดูแลรักษาความเรียบร้อยตลอดเวลา คนที่เข้าวัดจะต้องมีการเตรียมตัวเตรียมใจพิเศษเข้าวัดจริงๆ ไม่ใช่เดินผ่านไปจ่ายตลาดและไม่ใช่ปล่อยให้เป็นที่ปลอดภัยของนักวิ่งราวเข้าหน้าวัดออกหลังวัดได้อย่างลอยนวลเช่นทุกวันนี้ อย่าลืมว่าภาพยนตร์เรื่องสั้นเอกที่เรียกคนซื้อตั๋วเข้าดูได้ซ้ำแล้วซ้ำอีกนั้น ถ้าฉายกลางแจ้งดูกันได้ง่ายๆจะหาคนดูได้น้อยเหลือเกิน